หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูเลขเด่นซุปเปอร์หวยลาวประจำงวดวันที่
ยาจตาตา
ยี่สิบ กรกฎาคมครับ
รังสภาห
วันสาม รอง สอง นะครับ เลข สอง ตัว ศูนย์ สาม
พัง
สาม ห้า
เย
สาม แปด
นราชา
สองสี่ สอง หก
ตัน
สอง แปด
กะราทโย
เลขสี่ ตัวเน้นๆนะครับ สอง สาม แปด ศูนย์
นายกา
สองเจ็ด หนึ่งห้า ขอทุกท่านโชคดีมีชัยด้วยนะครับ
ปฏิ ตาไมหังมัจจเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะอุโนจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุพุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร